มาเลยครับ
เอาลองถือ
เอาเนยใส่ลงไปเหรอ
ถือก่อนไปโรงเรียน
โรงเรียนแต่ไม่ใส่อะไร สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Zen Noey DIY นะครับวันนี้
กระทิงบ้า เออเฮ้ยมันมีปลาจริงด้วย เดินนี่เขาไปถ่ายตรงนู้น สะพานรวมใจสามัคคี นี่ใครนอนไหน
มานี่ สวัสดีครับ วันนี้กับ Zen Noey DIY นะครับ
มันอยู่เฉยๆดิ
วันนี้ เราอยู่ที่น่านนะครับ อยู่ที่ไหนนะ
อ่ะ
ตรงนี้รีสอร์ทอะไร
ตรงนี้เรียกหมู่บ้านสปัน
ไม่สปันสปัน หมู่บ้านสปันนะครับ มีสปันนะครับ ไปเลยครับ นี่นะบ้านของเราครับ เดี๋ยวจะพาดูข้างล่างก่อน มีเปลนะฮะ มีเปลเปลที่ขาดแล้วนะครับ ก็ต้องมีจักรยานที่ไม่ได้สูงนะครับ ก็จักรยานนะครับ แล้วก็มีอาหารนะมีขนมปังปิ้งมีกระป๋อง นะครับผม ตรงนี้ก็อีกบ้านหนึ่งแต่มันติดกันมากครับตรงนี้มีโต๊ะ แล้วก็ชิงช้าไปขึ้นไปดูข้างบนกัน ร้านไปก่อนปะ
อืมอะไร
ขึ้นไปก่อน ถอดรองเท้าก่อนขึ้นนะครับ ขึ้นมาก็เจอโต๊ะเลยนะครับโต๊ะกินข้าว มีโต๊ะกินข้าวแล้วก็มีถังขยะ
ฮะโอ้โห
มีโต๊ะกินข้าวมีเมนูอาหารนะครับมีเมนูอาหารอยู่ มาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นระเบียงเข้าไป อ้าวแล้วก็มีไฟเอ้านี่เขาเปิดอัตโนมัติป่ะ
ถ้าเปิดเพิ่งเปิดมั้ง
ไม่เปิด เดี๋ยวเปิดไปตรงนี้ นี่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 
เออแล้วไม่เปิดตั้งแต่เมื่อกี้
นี่
เออแล้วไม่เปิดวะ
ขอโทษลืม นี่โอเคเดี๋ยวเข้าไปในห้องเลยครับหนึ่งสองสามโอ้ นี่นะครับมีมุ้งสอง สองสองอะไรอ่ะสองอันนะครับ
มุ้งเขาเรียกอะไรสองหลังเหรอ
สองหลังก็ได้ครับอันนี้ผมนอนกับเนย ตรงนี้ที่นอน พ่อกับแม่ป้ากับแม่ แล้วก็ มีนี่ผ้าเช็ดตัว
เออพอละจบ
เยอะ มีห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำมีห้องน้ำห้องน้ำมืดแล้วนะ
โอ้พอละจบ เออจบ
อะไรพูดอะไร